การถวายทาน ด้วยจิตที่มีศรัทธาอันแรงกล้า แต่มีวัตถุทานไม่มาก แต่ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เกิดเป็นมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ ศรัทธาตั้งมั่นมุ่งมั่นในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน การ รักษาศีลสวดมนต์ภาวนาการปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่ แรงศรัทธาเป็นสิ่งสำคัญ คือศรัทธาในพระรัตนตรัย เป็นอานุภาพที่ประเสริฐเลิศล้ำที่สุดเลย แต่เราทั้งหลายเวลาถวายทานเนี่ยเราศรัทธาใน องค์กิเลสตัวเอง คือองค์แห่งความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากร่ำอยากรวยใช่ไหม ตั้งใจไว้ผิด เราต้องศรัทธาในคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ หลายคนไปให้ทานแต่พอไปถึงวัดมีโอกาสให้ทานกลับไปศรัทธาในองค์กิเลส พลาดตรงนี้แหละสาธุให้ร่ำให้รวยเท่านั้นเท่านี้ว่ากันไป ยาวเฟ้ยเลยใช่ไหม มีเศรษฐีผู้หนึ่งใน อดีตชาติ ปัจจุบันเขามีชื่อว่าเมณฑกาเศรษฐี เป็นปู่ของนางวิสาขารวยมาก ลูกชายคือท่านันชัยเศรษฐีคือพ่อของนางวิสาขา พ่อของพ่อก็คือปู่ใช่ไหมนะ ย้อนไป อดีตชาติ ยาวนาน เมณฑกาเศรษฐีนี่ เป็นคน เข็นใจเป็นคนทุกข์ยากอยู่นะ ไม่ค่อยมีทรัพย์แต่ศรัทธาในพระพุทธศาสนานี่ ล้นหัวใจเปี่ยมล้นภรรยาด้วย นะทุกข์ยากแต่ศรัทธาน่ะไม่แร้นแค้น เปี่ยมทั้งสามีภรรยา วันนั้นเขาสร้างวิหารทานที่วัด ด้วยแรงศรัทธาที่เปี่ยมล้นก็ไม่กล้าที่จะไปออกหน้าออกตาเพราะมีทรัพย์ไม่เยอะ ทั้งบ้านนั้นมีทองอยู่แผ่นเดียวเป็นทองเปลวบางๆน้อยมากมีค่าน้อยมากเขาไปหานายช่าง ข้าพเจ้ามีศรัทธาอยากจะร่วมสร้าง ไม่ทราบว่า ทรัพย์ที่มีนี้คือทองเปลวแผ่นน้อยๆเนี่ย จะซื้อสิ่งใดได้บ้างนายช่างดูแล้วก็ ไม่สามารถที่จะไปซื้ออะไรได้ ก็บอกก็แล้วแต่ท่านเถอะ ก็กลับมาปรึกษากันเอางานดีเรา ในศรัทธามีแล้ว ว่าเราจะร่วมถวายจะร่วมสร้าง แอบไปตอนกลางคืน เอาไปใส่ไว้ในหลุมทีนี้ แล้วตั้งจิต ร่วมถวายทานในเมื่อมันน้อยนิดมันแปลเป็นอย่างอื่นไม่ได้ แต่ศรัทธาที่เราตั้งไว้เนี่ยมันไม่น้อยเลย จะไปกลางวันก็อายคน พากันไปกลางคืนตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ใส่ไว้ในหลุม เขาก็สร้างอะไรเสร็จสรรพก็ปลื้มว่าได้ถวายทองไว้ในพุทธศาสนา จิตจิตเป็นใหญ่จิตเป็นหัวหน้าจิตนำทุกสิ่งทุกอย่างเลย เปี่ยมล้นสองสามภรรยา ได้ไปเกิดบนสวรรค์ลงมาอีกชาติหลังทีนี้ พอจะมีทรัพย์จากแรงศรัทธาตอนนั้นหนุนจิตหนุนใจ เขาได้ถวายทานข้าวเป็นจำนวนมาก ให้จนจะหมดนั่นแหละ พอจะหมดบุญก็มาต่อเชื่อมอีกได้ให้ข้าวเป็นทานแก่คนยากไร้แก่สมณธรรมให้ทั้งหมด ถวายข้าวเป็นทาน เปี่ยมล้นขึ้นอีกทีนี้ จนได้มาเกิดเป็นเมณฑกเศรษฐี วันที่เขามาเกิด บุญจากการถวายทองบุญจากการถวายข้าวเป็นทานบวกกันเข้าแรงศรัทธาที่เปี่ยมล้นไม่มีเงื่อนไขใดๆนั้นเนี่ยไม่ได้ถวายพระด้วยนะแอบไปให้ด้วยนะ เห็นไหมแต่ใจสื่อถึงพระรัตนตรัย พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยคืออานุภาพใหญ่ เหมือนน้ำทะเลที่ยิ่งใหญ่ เราจะไปตักตวงเอาบุญบารมีไม่มีหมดจะตวงว่ากี่ลิตรกี่ลิตรก็ไม่หมดใช่ไหมพ่อ เช่นเดียวกันในยะเดียวกันพุทธธรรมสงฆ์นี่เป็นบ่อบุญใหญ่ที่เราจะไปตักตวงไปสร้างบารมีอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอเพียงเราเปิดใจน้อมแรงศรัทธาไปนั่นแหละ ดังนั้นวันที่เขาเกิดนั้นน่ะ ได้มีแพะทองคำมาอุบัติเกิดขึ้น แล้วมีสายไหมที่ปาก ปรารถนาอะไรไปดึงสายไหมนั้นน่ะ ปรารถนาทองทองก็จะไหลออกมาปรารถนาเงินก็จะไหลออกมา ด้วยบุญของเขาเนี่ยรวยมากเป็นเศรษฐีที่รวยและรวยด้วยใจดี เพราะพื้นฐานมาดี มาด้วยให้ทานมาด้วยศรัทธา มาช่วยคนยากไร้อีกมีเมตตาอีก ดังนั้น เงินทองเนี่ยเป็นสิ่งมีค่า โดยเฉพาะทองคำ ยุคปัจจุบันนี้ ได้ข่าวว่าห้าหมื่นสี่แล้วนี่บาทหนึ่ง เลยครึ่งแสนแล้วใช่ไหม คนที่มีความโลภโอ้เสียดายจังเราน่าจะไปซื้อไว้ แต่คนที่มีบุญบารมีเสียสละได้สิ่งที่มีค่า เทวดามาโมทนาด้วย ฝนธรรมชาติก็ตกฝนธรรมะก็ตก ฝนพระธรรมก็ตก ฝนฟ้าภายนอกทำให้มีความชุ่มเย็น ในสถานที่ที่น้ำฝน หล่นลงไป ฝนธรรมะภายในใจ ก็จะมีความชุ่มเย็นกับดวงใจที่มีธรรมะ หลั่งไหลเข้าสู่จิตดวงนั้น น้ำธรรมที่เข้าสู่จิตสู่ใจนี่จะไม่มีวันแห้งเหือด ไม่เหมือนน้ำฝนในภายนอกแดดออกมาก็แห้งไปหายไป หรือหน้าแล้งก็แห้งขอด แต่น้ำธรรมภายในใจนี่ จะชุ่มเย็นตลอดกาลตลอดกาลนานไม่มีคำว่าแห้งแล้ง มีน้อยก็พอได้อาศัย มีมากก็ยิ่งเป็นกุศลอันใหญ่ เหมือนเมณฑกะกับภรรยาที่มีศรัทธาเต็มหัวใจน่ะ ส่งให้เขาเป็นมหาเศรษฐี ในภพหลังชาติหลัง ดังนั้นผู้ที่ถวายทอง ขอให้ได้ทำ คือสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่าทองคำ เราเสียสละได้ เราไม่ให้สิ่งที่มีค่ามาฆ่าตัวเราเองโดยความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มีคุณค่านั้น มันจะมีค่าคอควายสระอาไม้เอกนั่นคือคุณค่า ถ้าเรามีความโลภ สิ่งที่มีค่าจะมาคอระคังสระอาไม้เอกจะมาฆ่าเราโดยความยึดมั่นถือมั่นสุดท้ายก็ตายจากไป แต่ ผู้ที่มีศรัทธาเปี่ยมล้นแล้ว สิ่งที่มีค่าจะฆ่าเขาไม่ได้ เขาจะใช้สิ่งที่มีค่าอย่างมีคุณค่า ทุกอย่างคือสิ่งที่สร้างบารมี ให้เขาได้มีคุณค่ายิ่งยิ่งขึ้น ดังนั้นผู้ที่ถวายทองขอให้ได้ทำคือสิ่งที่มีค่าสูงยิ่งยิ่งกว่าทองคำอนุโมทนา เกิดมาชาติหลังก็ให้อีกให้ข้าวเป็นทานจำนวนมาก แล้วก็รวยมากๆด้วยใช้ไม่หมด ปู่ของนางวิสาขา พ่อของธนัญชัยเศรษฐี ผลทานที่ทำเองทั้งนั้น ไม่ได้บังเอิญไม่ได้ปลูกเสกเรียกยันให้ ทานเองปรารถนาเอง นี่แหละคำว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ครูบาอาจารย์เป็นผู้บอกเป็นผู้ชี้ทาง เป็นผู้เดินไปด้วยกันปฏิบัติไปด้วยกัน